เหลือสุดท้ายกรกฎครับ
สุดท้ายกรกฎค่ะ กรกฎก็คือคนที่เกิดที่อยู่ในช่วง 17 กรกฎาคมนะคะ จนถึง 16 สิงหาคมค่ะ
รอตั้งนานดูเร็วๆเลย5ดาวเลยเนี่ยฮะโอ้ราศีกรกฎการงาน5ดาวการเงินจะไปกี่ดาว4ความรักโอ้โหน่าจะเยอะนะเอานะ
ไอ
4สุขภาพก็น่าจะดีหมดแหละ4โอ้โห
5444
คือต้องบอกว่ากรกฎเนี่ยการงาน5ดาวแต่จะต่างจากเมถุนนิดนึงคือมัน5ดาวเหมือนกันแต่มันคนละเรื่องกันกรกฎเนี่ยมัน5ดาวในเรื่องของการโปรโมทคือเมถุนเหมือนกับจะเด่นสำหรับคนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองลงหลักปักฐานอะไรอย่างนี้แต่กรกฎเนี่ยหมายถึงการโปรโมทตำแหน่งดีขึ้นเหมาะสำหรับคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นมีความก้าวหน้ามีความรับผิดชอบมากขึ้นกรกฎเนี่ยเป็นราศีที่จริงๆเจอดาวเสาร์อยู่ด้วยนะครับแต่ว่าความรักยังให้4ดาวอยู่เพราะว่าดาวเสาร์ถึงแม้ว่าจะเป็นดาวแห่งความผิดหวังเสียใจแต่บังเอิญมันเป็นดาวที่ส่องสว่างในทางที่ดีในปีใหม่นี้ มันก็เลยทำให้ความรักก็ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบเป็นทางตันอะไรนะครับก็ยังเป็นจังหวะที่ดีนะเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยกรกฎเนี่ยเด่นเรื่องงานความก้าวหน้าผู้ใหญ่เมตตาการได้รับความช่วยเหลือที่ดีแล้วก็เป็นปีที่เดินหน้าต่อนะครับไปสู่ความสำเร็จที่ดีได้เตือนนิดเดียวก็คือว่า เขาเหมือนมีโอกาสมีสังคมใหม่ๆที่ไม่ได้เจอเยอะหรือว่าการเปลี่ยนเรื่องงานทีมันเปลี่ยนแบบกระทันหัน
ใช่
มันจะปุ๊บปั๊บแล้วก็
เปลี่ยน
ได้ทำเลยอยู่ดีเจ้านายอ้าวโปรโมทเลยเลื่อนตำแหน่งไม่ได้บอกล่วงหน้าอะไรเงี้ยมันเหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าขอให้คุณสู้และลุยกับมันเพราะว่าความสำเร็จรออยู่แน่นอนครับ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 ENTERTAINMENT นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ